ผมติดตั้งตัว Boost Speed Next มาแล้ว เพื่อจะมา test ว่า รถเดิมกับเปิดคันเร่งไฟฟ้า feeling มันแตกต่างกันแบบไหนในวันนี้ เมื่อกี้ตอนแต่แรกของการออกตัวมันก็เป็น อี วี ก็นุ่มเงียบ
อืม
กริบเลย ใช้งานในเมืองน่าจะสบายประหยัดด้วย แต่พอมาสู่โหมดของเครื่องยนต์ เดี๋ยวลองย่ำคันเร่งดูสิ โอ้ ลื่นเลยนะพี่แต่
อืม
มีหนึ่งอย่างที่ที่ผมมองว่ามันไม่ทันใจผมในส่วนตัวของผมนะครับ คือไม่ใช่ว่า เอ้ย เออ ก็มึงทำคันเร่งไฟฟ้าขายนี่ มันก็ต้องขายคันเร่ง ไม่ใช่ครับ ในสถานการณ์จริงอ่ะ พอเราเป็นผู้ใช้จริงอ่ะ มันก็พบเจอปัญหานี้จริงๆ ไม่งั้นมันไม่เกิดสินค้าที่ทำให้คันเร่งไวขึ้นมาได้หรอกนะครับ
อืม
ตัวคันเร่งไฟฟ้าของ อี ซี ยู Shop เนี่ย ปิดกล่องกลับไปเป็นรถเดิม standard ได้ ทั้งหมดมี สิบสี่ ระดับ ผมเปิดเบอร์สี่อยู่นะครับตอนนี้ โอ้
เหมือนแตะปุ๊บไอ้นี่เลยป่ะเสียงเครื่องเปลี่ยนเลย
ใช่พี่ มันไม่นึก แล้วมันมาเลย มันไม่ต้องจุ่มคันเร่งลึกๆแล้วหนึ่ง ไอการจุ่มคันเร่งลึกๆเนี่ยทำให้เราปวดเท้าได้นะไม่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
อืม
อย่างเมื่อกี้เนี้ยตอนแรกที่ออกจากออฟฟิศมาเนี่ย ผมเหยียบคันเร่งอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ผมอ่ะ อ่าที่แป้นคันเร่งเนี่ยผมว่าผมเหลือสักประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมแค่แตะๆเลยเนาะ
แค่นั้นเอง ได้อัตราเร่งเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว แบบแค่ปลายนิ้วสัมผัส อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าฟีเจอร์ในมือถือทำอะไรได้บ้างนอกจาก อัตราการตอบสนองแล้วนะครับ คือนอกจากเราจะปรับระดับที่รีโมทได้แล้วเรายังปรับที่มือถือได้ด้วยนะครับ ก็ ต้องการเพิ่มอัตราเร่ง ต้องการลดอัตราเร่งอะไรอย่างนี้ ก็สบายใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ต่อมา Eco อันนี้โหมดที่ผมบอก ถ้าสมมุติเราไปต่างจังหวัดน้ำมันรถเราจะหมดเนี่ย เราต้องคอยประคองคันเร่งเพื่อให้มันประหยัดใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราอาจจะ drop คันเร่งให้ทำงานอยู่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็กดเปิดเลย คันเร่งมันจะ drop ให้เราเอง โดยที่เราไม่ต้องไป panic ในการเหยียบคันเร่งอ่ะ มัน มันมีความสุขกว่า ถึงมันจะเครียดกับการที่น้ำมันหมดนะ แต่มันทำให้เราสบายใจขึ้น ต่อมา anti slip อันนี้เนี่ยเวลาเจอถนนลื่นเนี่ยเราล็อกเปอร์เซ็นต์คันเร่งได้ เผื่อบางทีรถมันกำลังเยอะไป แล้วถนนก็ลื่น เวลาเราแบบเราไปเจอถนนที่เป็นพื้นที่ที่เป็นดินโคลนลื่นๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ drop เปอร์เซ็นต์คันเร่งลงได้ อย่างเนี้ยผมเปิดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คันเร่งก็จะทำงานแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เสียงรอบเครื่องยนต์นี่คือเร่งสุดละ ไปได้แค่เนี้ย น้อยมากๆ อันนี้อาจจะไม่มีวัดรอบให้ดู แต่ว่าในรถน้ำมันเนี่ยเห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ต่อมาอันนี้ที่ผมบอกถ่วงเวลาโจรนะครับ ใส่ password อะไรไปก็ได้ครับ สี่ตำแหน่ง สองครั้งเราใส่ให้เหมือนกัน เขาจะล็อกคันเร่งให้อัตโนมัติเลย เนี่ยเหยียบคันเร่งยังไงก็แล้วแต่รอบไม่เร่งขึ้นเลย ผมแค่จะใส่เกียร์ D อ่ะผมใส่เกียร์ D แล้วนะ
อืม
ผมเหยียบคันเร่งสุดแล้วเนี่ย ดูดิ รถไหลไปได้แค่ สองกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมก็คือตัดระบบคันเร่งออกไปเลย
ใช่ แล้วทุกคนคิดว่าโจรเวลาเขามาขโมยรถอ่ะเขาจะใจนิ่งไหมอ่ะแล้วทีนี้เวลาจะปลดล็อกใช่ไหม เราก็เปิดแอปขึ้นมา มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลย
กดรหัสเดิม
ใส่รหัสที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้
อืม
รหัสตั้งครั้งต่อครั้ง คราวหน้าเราจะใช้รหัสอะไรก็ได้ เดี๋ยวผมใส่เกียร์
เดี๋ยวเข้า
D ให้ดู อ่านี่ นี่ ปึ้งเป็นไงรถไปได้แล้วเนี่ยผมปลดล็อกคันเร่งแล้วเออจ้าบปะโคตรจ้าบอะส่วนถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยลูกเล่นหรือฟังก์ชันเนี่ย เกินที่จะใช้จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยฉันเพียงแค่อยากให้คันเร่งตอบสนองเท้าไวขึ้น ให้คันเร่งไวขึ้นเฉยๆในรถของฉัน ก็ใช้ตัว Power Boost ได้เลย คุมผ่านรีโมทปรับได้ สาม ระดับ หรือระดับเยอะขึ้นมาหน่อยก็เป็นตัว พี เอ็น พี Pro ที่มี สิบ ระดับคุมผ่านมือถือได้ แต่จะคุมผ่านรีโมทไม่ได้ ก็เลือกใช้ สอง รุ่นนั้นในงบประหยัดได้เลย ความเสถียรนะครับ ไม่ว่าในรุ่นถูกหรือรุ่นแพงเนี่ยเหมือนกันหมดเท่ากันหมด คือดีทุกตัวแต่ว่าแตกต่างกันที่ลูกเล่น ฝากไว้ด้วยคลิปนี้จริงๆ เราออกมาลองคอร์สผมอยากขับอยากลองเล่นนะครับ ก็ใครใช้อยู่ผมมองว่าตอบโจทย์แน่นอนในรถรุ่นนี้ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่รถรุ่นนี้ด้วย รถรุ่นอื่นๆ ทั้งรถเก๋งรถกระบะ รถ พี พี วี รถ เอส ยู วี นะครับ ก็ถ้าอยากได้ feeling ที่ดีขึ้นในการขับขี่ มีความสุขขึ้นระหว่างการขับขี่ ก็พร้อมก็เข้ามาที่สำนักงานใหญ่ อี ซี ยู ช็อปได้เลยครับ